สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาทำการเคลียร์ Defense Stage กันในด่านที่ 34 นะครับ เห็น power แม่งเกินอย่างนี้บางทีก็สู้ไม่ได้นะบางทีมันเยอะจำนวนเยอะมากจริง
Không.
จุดนี้อาจจะถ้า level power ใกล้เคียงมากอาจจะต้องใช้ support item ช่วยสนับสนุนนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆพี่บอกเลยแม่งจะชิบหายอะ คือกูไม่รู้มึงจะเยอะกันไปไหนวะ เอาเฮ้ยทำไมมึงรอดใต้มาได้วะเดี๋ยว แม่งไม่หานะเว้ยเดี๋ยว มา บอกไอ้จังหวะนี้ก็ต้องมีตัวช่วยครับ ไม่ช่วยก็ไม่ไหวเหมือนกันเอ้ย เอาไปอีกลูกไป งั้นแม่งเอาไม่ลงจริงนะ แม่งดูดิเยอะเอ้าเหี้ยมีอะไรเนี่ย โอ้โหมีระเบิดแถมลงมาด้วย ก็ผ่านแล้วนะครับ จังไรไหมพี่บอกแล้วบางทีก็ต้องใช้ตัวช่วยนะถ้าเราไม่มีหมาดีๆของพี่ไม่ได้มีหมาดี แม่งยังมีระเบิดหลงทำไมกูไม่เห็นวะเมื่อกี้เดี๋ยว ก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 4 นะครับในส่วนของการเคลียร์ Defense Stage ด่านที่ 34 ครับโอเคด่าน 34 ดีมากเลย ได้ component พี่กำลังขาด component พอดี ก็เป็นไงครับยากครับก็ยากนะถ้าถามว่าปืนเท่าเนี่ยคือผ่านยากจริง อ๋อ 1,600 แสดงว่าเดี๋ยวพี่อัพรอบหน้าพี่ก็ สบายแล้วสังเกตนะครับด่านเมื่อกี้ต้องใช้ระเบิดช่วยนะมันจะเคลียร์ได้เร็ว เพราะไอตัวกระจิบกระจ้อยเนี่ยมันจะบังทำให้เราไม่สามารถยิงไอ้ road blocker ตัวนั้นได้ไง ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ